หนาวแน่มาอีกครั้งตั้งรับอีกหนกลางเดือนนี้ ยี่สิบแปด จังหวัดรับฝนคืนนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีอากาศหนาวเย็นลงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและฝนชุดใหม่ที่จะเริ่มเข้ามา รวมถึงในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์ฝนในช่วงนี้ในคืนนี้จะมีพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับก่อนอื่นแอดมินจะมาพยากรณ์อากาศกันก่อนนะครับในช่วงวันที่หกจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้อ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงนะครับแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่มีความสวิงตัวปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนดังนั้นในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลหลังจากนั้นนะครับคาดการณ์ว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ในช่วงเย็นของที่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงในช่วงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับในช่วงแรกที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจะปกคลุมถึงบริเวณพื้นที่จากประเทศจีนทางตอนใต้เข้ามาปกคลุมเวียดนามทางตอนบนรวมถึงลาวทางตอนบนก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนและฝั่งตะวันออกก่อน ในการแผ่ลงมาปกคลุมของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวที่จะแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนั้น ในช่วงแรกนะครับจะมีแนวปะทะอากาศจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมปะทะกับอากาศหนาวเย็นจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งจะมีลักษณะของลมกระโชกแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่าเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ โดยจะเน้นบริเวณอีสานทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างขอให้เตรียมตัวรับมือให้ด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับซึ่งจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางและอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ เป็นเช่นไรกันบ้างครับในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้พื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเข้ามาอยู่บ้างก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับหรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเลยก็อย่าลืมรายงานข่าวกันเข้ามานะครับต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ฝนในคืนนี้กันนะครับ ซึ่งในคืนนี้เช่นกันนะครับมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงจึงทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ ภาคเหนือทางตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก รวมถึงภาคเหนือทางตอนบนและฝั่งตะวันตก จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน เคลื่อนเข้ามาปกคลุม รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน จึงมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนในตอนเช้าก็จะมีหมอกเข้ามานะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะครับในช่วงนี้ ขอให้ระวังการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และการแปรปรวนของอากาศในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเข้ามาเป็นช่วงๆ ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ยังคงมีอากาศเย็น และมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศา ส่วนสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศา ลมตะวันตก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา ส่วนสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา ส่วนสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา ส่วนสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา ส่วนสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวต่างประเทศนะครับ ภาพข่าวต่างประเทศภาพแรก แผ่นดินไหวรุนแรง ที่บริเวณพื้นที่ประเทศตุรกี เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด แมกนิจูด ลึก สิบเจ็ด กิโลเมตร ที่บริเวณทางตอนใต้ของตุรกี เมื่อเวลา สี่นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่น หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลาของประเทศไทย แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที แรงสั่นไหวในตุรกี และซีเรีย ช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ แรงสั่นไหวทำให้ตึกหลายแห่งถล่ม อาจมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และมีอาฟเตอร์ช็อคจำนวน ห้าถึงหก แมกนิจูดตามมาหลายครั้ง สื่อท้องถิ่นรายงานอาคารอย่างน้อย สามสิบสี่ หลังพังถล่ม และในเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบเจ็ด ราย และมีผู้ติดในอาคารเป็นจำนวนมาก จากอาคารที่ถล่มหลายหลังนะครับ และอัปเดตล่าสุด ยอดผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวที่ตุรกี เบื้องต้นอยู่ระหว่างกู้ภัย และมีผู้ติดอยู่ในอาคารจำนวนมาก โดยล่าสุดที่บริเวณพื้นที่ประเทศตุรกี มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบสาม ราย และบาดเจ็บอีกกว่า ห้าร้อยหกสิบหก ราย ส่วนประเทศซีเรีย มีผู้เสียชีวิต แปดสิบหก ราย และบาดเจ็บกว่า สองร้อย ราย ซึ่งนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นภาพคลิปวินาที การเกิดแผ่นดินไหว รวมถึงมีรายงานท่อส่งก๊าซระเบิด ในทางตอนใต้ของตุรกี เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง สาม ครั้ง ใน สิบห้า นาที เจ็ดจุดแปด หกจุดเจ็ด และ ห้าจุดหก แมกนิจูด ขนาดไม่ลึก จุดศูนย์กลางใกล้ๆกัน ทำให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ในตุรกี ที่เป็นศูนย์กลาง รับรู้จุดที่ห่างออกไปประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตร อาทิไซปรัส ตุรกี อิสราเอล เลบานอน อียิปต์ ซีเรีย อิรัก จอร์แดน และจอร์เจีย ซึ่งตุรกี แผ่นดินไหวรุนแรง เกิดเหตุแผ่นดินไหว เจ็ดจุดแปด แมกนิจูด ลึก สิบเจ็ด กิโลเมตร ทางตอนใต้ของตุรกี สี่นาฬิกาของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทย แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ติดกับพรมแดนซีเรีย ท้องถิ่นรายงานอาคารเสียหาย สามสิบสี่ หลังพังถล่มในเบื้องต้น ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ